สวัสดีครับผม channel นะครับผมมาไปดูจับกระรอกกันนะครับผมมาสามตัวนะครับ นี่ครับ เด็กชายการ์ตูนนะครับผมนี่ครับ <laughs> ไปจับกระรอกนะครับผม นี่ครับ อันนี้อยู่หลังบ้านเนาะ จับกระรอกกัน ครับ ในขณะที่เนาะเดี๋ยวไปดูว่าไปไหน เห็นกระรอกนี่วิ่งไม่ได้เลยเนาะ ครับผม เนี่ยครับการ์ตูนก็วนหากระรอก ส่วน นี่เลยครับผม นี่ครับ เด็ก อืมจับอะไรลูกอืม ทำอะไรกันนะครับจับกระรอกกัน <laughs> วิ่งจับกระรอกนะครับผมดูครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาไปดูหลังบ้านนะครับผม นี่ครับจับกระรอกกันครับ โอ้โห เรียบร้อยครับผม นี่ครับหากระรอกครับผม จับกระรอกกันนะครับผมสวัสดีวันปีใหม่ไทยเนาะ <laughs> กระรอกกันนะ นี่ครับผมจับกระรอกกันนะครับ <laughs> มาดูกันนะครับผมพี่น้อง จับแล้ว ไม่ได้ ไม่ได้เลยนะกระรอกเนี่ยครับผม เนี่ยครับผมเดี๋ยววิ่งกันไปวิ่งกันมาเนาะ โอเคนะครับผม ไปแล้วมั้งครับกระรอกหนีไปแล้วครับพี่น้อง <laughs> เนี่ย มานี่ ลูกพ่อ แฮมแฮมแฮม เน่แน่แน่แน่เอ๊ะจะไปไหน ไปแล้วไปหน้าบ้านแล้วครับ เดี๋ยว ไม่มีอะไรหรอกครับผมเอาแค่สั้นๆพอเนาะ <laughs> ฮะ แฮม ซูชิ นี่ครับผมซูชินะครับ โคตรหาไปดูกระรอกนะครับผมซูชิ มานี่ อืม ชอบจริงๆนะครับผม นี่ครับลักกี้ครับผมลักกี้นะครับไม่รู้ว่าจะดมอะไรนะครับผมดมกระรอกนะครับ <laughs> ลักกี้ลูกพ่อ ไม่สนใจพ่อเลยไม่สนใจพี่เลยนะครับผม <laughs> พ่อไม่สนใจพ่อครับ ดูกันนะครับผมเนี่ย <laughs> หันหน้าแล้วครับผม ลักกี้นะครับผม ฮะ เนี่ยครับรู้ว่าเด็กชายการ์ตูนนะครับเด็กชายการ์ตูนก็ไปหลบอยู่ตรงใต้กรงหมานะครับผมเด็กชายการ์ตูนนะครับ ขออภัยเสียงรบกวนนี่เนาะ พอดีคนขนของเนาะ พอดีหลังบ้านผมมันมีคนขนของย้ายนะครับผม ขนของในช่วงสงกรานต์เนาะ ก็ แฮม จับนี้ดีจริงเลย โอเคนะครับผมเอาคลิปยาวหน่อยเนาะ <laughs> นี่ครับ ไม่จับไม่จับมันจะจับนี่แฮะน้องอะไรลูกพ่อ หืม นั่งลงครับ นั่งลงนะลูกนะนี่ครับนอนบนดินนะครับผม โอเคนะ จะพาไปโต้หนึ่งเนาะ กัน วันนี้ผมไม่ได้ถ่ายหลังบ้านนะครับเพราะว่ามันมีแขกอยู่เนาะแขกเขามาขนของนะครับผม ก็เลยถ่ายได้แค่ตรงนี้แล้วนะครับผม แม่จะไปไหนไปหาจะไปหากระรอกเหรอ ฮะ ลักกี้ มานี่ ลูกพ่อ ลักกี้ลูกพ่อมานี่ มาจะจะไปไหน ลูกพ่อ นั่งลงครับ นั่งลง เหนื่อยเหรอเหนื่อยแค่นี้เนี่ยเหนื่อยเพลียแล้วเหรอฮะลูกพ่อ นี่ ปี้ห้อยเลยนะครับผม อืม บ๊ายบายนะครับผมแน่ นี่ครับดูเท้าจมน้ำนะครับ โอ้โหเอาเท้าไปจม จมน้ำนะครับ จมน้ำนะครับ ไปนะครับ เอาไปห้านาทีพอเนาะ นี่ครับเรียบร้อยแล้วนะที่นอนเรียบร้อยแล้วครับผม นั่งลง ขุดนี่มา หืมจุ่มจุ่มเอ๊ะนั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนเนี่ย มาหน้า โอเคสวัสดีครับ